ก็เลยเป็นตัวจุดประกายที่ไปตัวต่อๆไปต่อๆๆไปเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็อย่างที่เห็นช่วงหลังอ่ะ <laughs> พี่เขาไม่คิดจะแบ่งรางวัลให้คนอื่นบ้างเลยนะไปก็ได้ยินแต่ชื่อพี่ใช้ชื่ออะไรนะ
ภัทรวดีค่ะ
อ่าภัทรวดีธรรมนิยมนะผมก็จะประกาศชื่อเนี้ยแบบเอาอีกแล้วเหรอตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกใครได้อะไรมั้งพอประกาศชื่อเอาอีกแล้ว งานนี้เอาอีกแล้วครับจนชื่อเนี้ยจำติดหูผมเลยอ่ะ คือต้องบอกว่าพูดเมื่อไหร่ก็ไม่มีคำว่าพูดผิดอ่ะเรียกชื่อนามสกุลนี้ไม่มีผิด
โอ้
ได้ยินทุกงาน
ขอบคุณค่ะ
หลักๆใครเป็นคนดูแลพี่ปลาที่นี่
คุณโอมค่ะคุณโอมเป็นคนดูแล
ผม
อ๋อพี่องค์ก็จะมาแล้วแล้วแล้ว
จริงๆก็มาด้วยกันแหละครับ
ก็มาด้วยกันแหละแต่พี่ยังไม่ค่อยได้นอนพี่ก็แค่นั่งเฝ้าเขาว่าคือพี่ก็จะทำงานที่นี่ไปด้วยแล้วเขาก็จะอยู่ในบ่อปลานะเดินมา
ครับ
แล้วเดี๋ยววันไหนเขาพอเขาทำงานไปสักพักหนึ่งเขาเริ่มแบบ
งานเคลียร์เสร็จปุ๊บก็จะเดินออกไป
เออเบรกเบรกได้เขาก็จะเดินไป
ครับ
ไปตักอาหาร
อ่า
โยนบ่อนู้นบ่อนี้อะไรเงี้ย
คุณโอมก็คุณโอมก็จะเป็นล้างกอง
อ๋อ
ผมก็จะล้างกองดูปลาตัวไหน
เอ่อ ใส่
เออพี่ล้างกองเองเลยเหรอ
มันป่วยไหม
ใช่
แต่ก่อนเลยอ่ะล้างเอง
พี่ ครับ
เดี๋ยวนี้แบบ เออ วันไหนลูกน้องว่างก็มาช่วยกันสักหน่อยก็ดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือหลักๆ
อ๋อ
หลักๆก็คือล้างเอง
ก็คือล้างเอง
กำลังจะแซวเลยว่านี่มีมีคิดจะจ้างใครมาล้างบ้างเลยเหรออะไรอย่างงี้ พี่ก็อย่างคือปกติเนี่ยพี่มาด้วยกันสองคนตลอดมาที่นี่
ใช่ใช่ครับ
เคยมีแบบมาคนเดียวบ้างปะ
ก็ก็มีเหมือนกัน
มีบ้างใช่ป่ะแล้ว กลับบ้านเลยป่ะหรือไปไหนต่อ
กลับบ้านเลยจริง
จริงเปล่าพี่ เอาดีๆ
โอ้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีทะเลถลาย
ไม่ไม่มีกล้องเต็มบ้านในกล้องวงจรปิดรอบบ้าน
ไม่ไม่ไม่พี่ขับรถออกนอกบ้านคือก็ไม่มีใครรู้แล้วนะ ว่าพี่จะไปไหน
อ๋อไม่เขาเขาเขาจะดูก่อนว่าออกมากี่โมงแล้วก็แล้วก็ดูนาฬิกา
อ๋อแล้วก็ดูอ่าว่าถึงบ้านกี่โมงอ๋อโอเค
อ่า
เนี่ยพี่เขาเป็นคนดีมากนะเราทำอะไรพี่เขาไม่ได้เลยอ่ะ
นะ อืม
ทีนี้เรา มาพูดถึงแกนตัวต่อไปดีกว่าพี่
ครับ
มีตัวไหนครับผม
เอ่อเอาเอาเอาตัว
ตัวบนตัวกลาง
จะเอาทุกตัวใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่เอาตัวนี้
เอาตัวเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
เอา เอาตัวกลางบนนะ
ตัวกลางบน
ตัวตัวล่าง
พี่อ่ากลางบนสามตอน
ครับ
อืม
ตัวนั้นก็ซาไกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
สาไก่ครับ
อ่าตัวนั้นเอ่อมันมี story ยังไงบ้างครับพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
เอ่อเอา story นะเดี๋ยวเล่าก่อน
ครับ
ไอตัวเนี้ย ก็เป็นปลาของ เอ่อเฮียไพศาลเหมือนกัน
ซื้อต่อจากเฮียไพศาลมา
อ๋อ
คือเรื่องของแรกแรกๆเลยเริ่มแรกเริ่มแบบผม
อันนี้คือมาจากเฮียไพศาลเลยไม่ใช่ผ่านตั้มแม่สอดมาไม่มีนะครับ
ไม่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 แมวแล้วพอแล้วตัวเดียว
อ๋อโอเคครับพี่
ก็คือทีแรกอ่ะผมว่าไปซื้อปลาตัวนี้มาตัว
ครับ บนขวา
ตัวบนขวา
ครับ
ตัวเนี้ยผมซื้อเอ่อเอ่อคุณคุณโจ้มา
อ่าฮะ
เสร็จแล้ว ในขณะที่ปลาตัวเนี้ยของเฮียไพศาลเนี่ยมันไซส์ไล่เลี่ยกันเลยแล้วเวลามันลงแข่งอ่ะมันเจอกันตลอด
อ๋อ
แล้ว ผมอ่ะตอนที่ผมซื้อตัวนี้มาผมว่าคุณภาพอ่ะมันดีแต่ปรากฏว่ามันแพ้
ครับ
body ตัวของเฮียไพศาล
ดูในรูปนี้ body ตัวนั้นดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นนะคือไอ้ตัวเนี้ยผอม
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหล่ำมากห้าห้าสิบห้าสิบห้านี่มันก็บึกแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วไอ้นี่ไอ้นี่ได้ best ไอ้นี่ winner
อ๋อ
ถ้าไอ้นี่ได้ดาวไอ้นี่ได้ best
อ๋อมันจะบี้กัน
มันจะแพ้กันอยู่ตลอด
ครับ
ผมก็เลยผมก็เลยคุยกับพิงว่าเฮ้ยพิก
อืม
ถ้าจะจัดการให้แบบว่า หมดขวากหนามนะ
ครับ
ไปบอกเฮียว่าเฮียเบื่อเมื่อไหร่ผมซื้อตัวนี้
อ่า
อ่า แล้วผมก็เลยไปบอกเฮียว่า
อ๋อ อ๋อเป็นการฆ่าตัดตอน
เออพี่ก็เลยไปบอกเฮียว่าเฮียตัวนี้เฮียเบื่อเมื่อไหร่อ่ะเออบอกผมคนแรกนะ
ครับ อ๋อคือ ครับคือต้องบอกว่าไอ้ตัวขวาคุณผู้ชมคือพี่พิกกับพี่โอมอ่ะซื้อมาเลี้ยงอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ใช่
แต่ที่ไปเจอกันในสนามคือตอนนั้นยังเป็นของเฮียไพศาลอยู่
น่าไปเจอตัวนี้ของเฮียไพศาลอยู่
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือทำยังไงถึงจะ <laughs> ให้มันหลุดพ้นจากชีวิตไปได้ <laughs> ก็ไปทำการเทคโอเวอร์มานะฮะ เนี่ยพี่เป็นคนอย่างเงี้ยชอบใช้เงินจบปัญหา
ไม่สิ
ไม่พี่ใช้เงินจบปัญหาทุกเรื่องเลยปะ
ไม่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 เป็นเป็นบางเรื่อง
เป็นบางเรื่องใช่ปะแล้วเรื่องอย่างนั้นใช้เงินจบปัญหาไหม
เออ ไม่คุยแล้วไม่คุณลูกค้าต่อไป
โอเคโอเคอ่ะมาครับมาที่ story เจ้าสามตอนต่อ
ก็พอนั้นเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ โอเคละมีสองตัวละ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ต้องแยกกัน
ครับ
หมายถึงว่า ถ้า
ไซส์มันไซส์มันเท่ากันไซส์มันไล่กัน
ถ้าเราส่งถ้าเราส่งตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็นอนอยู่บ้าน
อ๋อ
แล้วพอหลังๆเนี่ยมันพร้อมกันทั้งคู่
ครับ
จนมาถึงงานที่
งานคุณ
งานคุณโอ๊คก่อนที่ภูเก็ต
ครับที่ภูเก็ต
ผมส่งสองตัวผมเอาตัว ตัวกลางสามตอนเนี่ยผมส่งตัวเมีย
ครับ ครับ ฮะ
ตัวนั้นผมส่งตัวผู้
ครับ
อ่าไอตัวผู้โอเคได้ตามตามเป้าหมายคือได้ได้ Grand Male ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ไปได้แค่ mature
อ๋อ
อดอด Grand พลาด Grand ไป
อ๋อคือตอนนั้นเอาไอ้เต้าสามตอนตัวกลางเนี่ยไปส่งรุ่นตัวเมีย
หนูตัวเมีย
อ๋อโอเคก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องงงนะไม่ต้องสงสัยกันมากคือมันเรื่องเรื่องของกูอ่ะคือจะส่งตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้ไม่ผิดถ้าเกิดว่าในในเกมกติกาของผู้จัดเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าปลาตัวผู้ไซส์นี้ต้องลงตัวผู้เท่านั้นคือมึงจะส่งอะไรก็เรื่องของมึงโอเคนะเข้าใจนะครับอ่ะต่อครับพี่
อ่าอันนี้ก็เออพอได้ mature เสร็จปุ๊บก็โอเคไม่เป็นไร งานงานหน้าเดี๋ยวขอลองอีกงานหนึ่ง
ครับ
ก็มาถึงงานราชบุรี
ครับ
ของคุณตุลก็ส่งใหม่อันนี้ก็ลงตัวผู้ไอ้ตัวนี้ก็ไอ้เจ้าสามตอนนี้ก็ลงตัวเมีย
ซึ่งระยะเวลามันห่างกันไม่นาน
คือ
อืม
ระหว่าง
ปลามันกำลังพีคอยู่นะครับ
แล้วระยะเวลาของของของงานคุณโอ๊คที่ที่ภูเก็ตกับกับงาน
กรกฎากับธันวาปะ
ใช่เออตุลานะ
เอา เออปลายปลายปี
ธันวาเออปลายปลายอ่ะ
ปลาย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 ทั้งคู่อะค่ะแล้ว
ประมาณสักสามเดือนทั้งสองสามเดือนนะครับ
ใช่ห่างกันแค่ประมาณสองเดือนได้แล้วปลามันยังฟอร์มดียังฟอร์ม
เฮ้ยถ้างานถ้างานตุนต้องธันวาน่าจะธันวา
ธันวาธันวาคุณโอ๊กอ่ะคุณโอ๊ก
ใช่ใช่แต่งานคุณโอ๊คประมาณตุลา
เออตุลาคุณโอ๊กน่าตุลา
ของคุณโอ๊คประมาณตุลาคุณโอ๊คตุลา
อ๋อใช่ใช่ใช่ปีนั้นปีนั้นเลื่อนอ่าใช่ใช่ครับตุลาตุลา
อ่าตุลาแล้วเราเราแล้วเรารู้สึกว่างานมันห่างกันไม่ไม่มากแล้วอีกอย่างหนึ่งปลามันยังฟอร์มไม่ตก
ครับ ครับ
เราก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลุ้นอีกงานหนึ่งแล้วกันว่าลองส่งลองส่งส่งสู้ตัวเมียดูว่าจะได้ไหมได้ก็คือได้ไม่ได้เราไม่ได้ซีเรียสอะไร
ฮะ ครับ ครับ
ค่ะก็ก็ส่งแบบเดิมแยกกันคนละบ่อบอกใคร
ฮะ
แยกกัน ก็สรุปว่าตัวนี้ก็ยังได้ Grand Male อยู่ในงานคุณตุลงานอ่าราชบุรีตัวนี้ดันได้อ่า
ครับ
แกน
Grand Champion
แกนใหญ่
แกนใหญ่เลยของงานเลยโอ้
ตัวใหญ่ ใช่
Amazing มากสุดๆนะ
ค่ะ
สุดท้ายก็เข้าวินทั้งคู่
ใช่ตอนนี้ก็เกินละเกินไซส์ไปละตอนนี้ก็ปล่อยใหญ่ไปละ
เกินเกินเกินทั้งคู่
ครับ
เกินหกสิบห้าไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ยังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่ค่ะ
อ๋อยังอยู่ เจ้าของบ้านจะเริ่มกลัวกับคำถามของผมมากนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ตอนนี้ก็พยายามรอดันให้มันตอนนี้เจ็ดสิบกว่าได้ไหมพี่
ได้น่าจะขึ้นเจ็ดสิบได้
ประมาณนี้
เจ็ดสิบยังอาจจะยังไม่ถึงอาจจะ
ประมาณเจ็ดสิบ
ครับ
ไม่ถึงประมาณสักหกหกแปดหกสิบเก้า
เอ้ยพี่วางแผนไว้เมื่อไหร่ว่าจะเอาเขาออกไปเล่นอีก
ไม่บอกเลยเดี๋ยวคนอื่นก็รู้ว่าเขาเอาปลามา
ไม่ดีพี่ก็ไม่ไอพี่อย่างนี้ก็ได้แผนของพี่คืออาจจะแบบเล่นเจ็ดสิบห้าบูหรือว่าเอ้ยหยุดยาวเลยไปเจอกันอีกทีตอนแปดสิบอัพอะไรอย่างนี้
ดักผม สิบเอาคงจะยาก
น่าจะยากหนูน่าน่าจะนานมากแปดสิบห้าเพราะงั้น
น่าจะยาก
ครับ
น่าจะรออีกทีก็เจ็ดสิบห้า
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเมื่อกี้พี่โอมบอกไว้ว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าแต่ผมไม่เชื่อหรอกผมว่ามันน่าอยู่แถวๆเลขเจ็ดนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ไปจับทางกันเอาเองว่าคุณจะได้ไปเจอปลาตัวนี้ในเจ็ดสิบบุหรือเจ็ดสิบห้าบุนะ
ค่ะ
ส่วนอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ได้เอ่อ มาชัว
มาชัวร์งาน ที เคเคจี
มาชัวงานไม่ใช่มามาชัว ที เอ็น พี เอตัวซ้ายล่าง
เอ้ยอ่าที เอ็น พีเอ
ครับ
เอ่อเป็นงาน full size
อื
ก็เป็นเอ่อมาชัวก็ก็จะตัดสินที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบบุ
ม ครับ อ๋อ
คือตัวนี้ผมก็ซื้อมา ตอนนั้นซื้อมาก็ ตอนนี้ใส่มั้งประมาณห้าห้าสิบ
ครับ
เลี้ยงไปส่งไปแล้วงานเชียงใหม่งานแม่โจ้ ส่งไปหลายงาน มันก็ได้ winner winner คือมันไม่อ้วน
อืม
คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแม่งคือคือคือถามใครก็บอกโอ้ยพี่มันขาดอ้วนอย่างเดียว
อืม
อย่างอื่นมันได้หมดแล้วอะ
ครับ
แล้วผมก็พยายามอัดอัดมันจนแบบมันหลุดหกสิบห้าไปแล้ว
ฮะ
หกสิบห้าปุ๊บผมก็แม่งงานยังหมดแล้ว
อื
ก็เหลือเอาละรถไฟเที่ยวสุดท้ายก็คือเนี่ย
ม ครับ
เจ็ดสิบบุเนี่ย
ตัวนี้ซาไกป่ะพี่
ซา
สกาย
ซาไกด้วย
ไกครับ
แล้วพี่ทำไงอ่ะมันถึงมาอ้วนได้
พอตอนหลังเราก็ เริ่มเพิ่มอาหารนะ
คือเขากินเก่งอยู่แล้วด้วยป่ะ
คือแต่ก่อนนะผมอะให้อาหารปลาไม่ค่อยเน้น
ครับ
คือผมไม่ค่อยเจาะจงว่า เฮ้ยกูต้องการจะเอาตัวนี้
ครับ
ไปประกวด
อ่าก็คือให้รวมๆไป
แล้วมันขาดอะไรกูเออให้รวมๆไปมันจะกินก็กินไม่กินก็ไม่กิน
ครับ ครับ
นี่เราพอพอพอเราต้องการจะให้ ตัวใดตัวหนึ่งที่เราโฟกัสให้เขาอ้วนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าให้อันเนี้ยมันกินหรือเปล่า
อ่า ทีนี้เราก็เริ่มเริ่ม spoil ละใช่ไหมพี่เริ่มเจาะจงอ่ะมึงไม่ขึ้นกินมึงให้จมเลยอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้เนาะ
อ่าอะไรอย่างนั้นก็ต้องปรับไปอะไร
ครับก็ไอตัวบนนั่นก็คือ อ่าตอนนี้ส่งไปให้นครชัยศรีทำการเป็นพ่อพันธุ์
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วแล้วตัวนี้พี่เรายังไม่พูดถึงตัวนี้บ้างเลยสักนิดนึงแล้วกันนะ
อ่าตัวนี้เอ่อ
ตัวล่าง
ตัวนี้แกลนเอ่อบางแสนตัวเนี้ยซื้อมาพร้อมตัวนี้
ขวา อ่าครับ ครับ
ซื้อมาพร้อมพร้อมกันเลยแต่ว่าเอ่อไอ้เจ้าตัวเนี้ย
ครับ
เอ่อ
ปลาแต่ละตัวบางทีซื้อมาพร้อมกันความพร้อมในการประกวดก็ไม่ไม่เหมือน
อืม ไม่เหมือนกัน
อ่าก็อยู่ที่เราเตรียมตัวอยู่ที่ปลามันจะได้ไอ้นู่นนี่
กัน ตัว ศักยภาพของเขาด้วย
ใช่
นั่นครับ
ใช่
ไอ้ตัวเนี้ยจะอ้วนเร็วกว่า
ครับ
มันก็เลยมันก็เลยจะไปแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยยาวเหมือนตัวนี้อันนี้ก็ยังหกห้าอยู่
อืม ครับ
มันก็เลยโอเคยังได้ยังได้ยังได้แกรนงานหนึ่ง
อ๋อโอเคนะก็ต้องบอกว่าปลามีเรื่องราวมี story นะคุณผู้ชมทีนี้ เราคุยเรื่องราวตรงนี้กันมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะเห็นปลาตัวจริงกันบ้างอะเนาะอยากดูไหมผมไม่ให้ดูดีกว่าไม่ต้องให้ดูนะพี่นะ
ดูเลยครับ
แกล้งดูปลา
อ๋อ
แกล้งคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่า นะอยากดูไหมอ่าถ้าอยากดูเดี๋ยวเดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกกันนะต้องบอกข้างนอกอลังการมากแล้วก็ไปดูเดี๋ยวไปดูพี่อมเอาไว้ในบ่อขนาดไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูกัน
วันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวานี้ ขอเชิญนักเลี้ยงปลาทุกท่าน ร่วมประกวดและร่วมสังสรรค์กันในงาน แซด เอส เอ is Thailand Young Koi Show ครั้งที่ หก ณ โรงแรมนนทบุรีพาเลซ แล้วพบกันนะครับ
เชิญค่ะ
แกรนด์แชมป์อยู่บ่อไหนพี่
นู่นน่ะ
อ๋อโหอยู่หลังสุดเลย พี่พิกตรงนี้สร้างมานานยังอะครับพี่
ห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อห้าปีแล้ว
ใช่
ก็ดูจากโครงสร้างแล้วน่าจะหมดไปเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ หลายสตังค์อยู่แต่ว่า
หลายสตางค์
เราทำเองไงเราทำเอง
อ๋อยังดีก็คือถ้าเกิดอย่างพี่โอมเขาเป็นคนที่แบบไม่นอกลู่นอกทางอะเนาะเงินเก็บก็เลยเยอะถ้าแกแบบเออเกมาเลเกเรเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมว่า คงไม่ได้เลี้ยงปลาแน่เลยดูทรงแล้ว โอ้ยนี่แกรนด์แชมเปี้ยนอยู่ในนี่ทั้งนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
ผมนี่
โอ้โหพูดซะเหมือนเยอะอ่ะ
นี่ก็หลายตัวนะพี่นะนี่ก็กี่ตัวแล้วเนี่ยแปดเก้าตัว
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่จริงๆมันมีแค่สามสามตัว
อ๋อ
ไอ้ที่เหลือไม่ใช่
พระเฮียตัก
ตัวไหนครับ
ตัวนี่ไงราชบุรี
พี่พี่ก็ทำไมพี่ถึงเอาปลาใหญ่มาไว้บ่อนี้ไม่เอาไปไว้บ่อใหญ่อะครับ
เออ
ปลาใหญ่ผมมันมีไม่เยอะ ทีเนี้ยถ้าผมเอาปลาใหญ่ ไปไว้บ่อนู้นได้ปลาตัวเล็กบ่อนู้นน่ะถ้ามันเอามาอยู่บ่อ เงี้ย มันก็แน่น
อ๋อ
แต่ถ้ามันเอาอยู่ด้วยกันถ้าเอาให้มันอยู่ด้วยกันไอ้ตัวใหญ่มันก็รำคาญ
โอเค กี่ตันพี่
สี่สิบนะครับ
อ๋อประมาณสี่สิบอ๋อสี่สิบแปดเก้าตัวก็โอเคเนาะ
ค่ะ
ได้อยู่ได้
น่าจะนะครับน่าจะโอเคอยู่
คนแก่ตักปลานะเก่งก้างนะดูเลยอะดูดิ
เออ
เอาเร็วดิพี่โอ้โหช้าน่าดูเลยนี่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 มาดูมาดูมาดู อ้าวพี่ พี่หางหายไปไหนเกตนึงอะ
อันนี้ประจำ
เนี่ยประจำตัวเนี้ยเวลามันกินแล้วมัน
ปีหนึ่งต้องมีหนึ่งหนึ่งเกต
เวลากินแล้วมันชอบแบบสะบัด
อ๋อแต่มันก็มาอยู่ใช่ไหมพี่
มาค่ะเนี่ยตรงเนี้ยประจำอะ
อืม นี่นะครับ Grand Champion พี่ระวังหัวทิ่มไปนะ
<laughs> เนี่ยตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมันเริ่มเริ่มเริ่มโตช้าลงไหมพี่
ช้าครับ
ช้าลงค่ะช้าลง
ช้าลงใช่ไหมฮะ อืม
นี่หุ่นมันอะ
ครับ body นี้เนาะมันจะต้องนิดนึง
เราได้จับกระชอนอ่าไม่ได้
อ่าโอเค
อืม
อ่าได้อยู่
พี่ปลาตัวนี้เป็นไงมั่งตอนนี้
ตอนนี้เป็นไงมั่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมันเลย
อ๋อไม่
เพราะว่า มันยังไม่มีงานประกวดนะ
มันเกินหกห้าไปแล้วไงคะ
แล้วมันเกินหกห้าไปแล้วสนใจมันน้อยหน่อย
อ๋อตอนนี้กินอย่างเดียว
ตอนนี้กินอย่างเดียว
ใช่
แค่เลี้ยงไว้ว่าไม่ให้มันตายพอนะ
วิ่งไม่ขนาดนั้น คือเลี้ยงมาให้มันแบบถ้ามันเกินหกห้าไปแล้วก็ต้องให้มันไปเอาเราจะไปสถานีต่อไปตรงไหนแล้วก็ให้มันวิ่งไปถึงไซส์นั้นก่อน
<laughs> อ๋อตอนนี้เป้าหมายต่อไปคือเจ็ดสิบบุถูกไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ยังดีนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรพี่เล้งของการประกวดอะมันขยับลงมาห้าเซน
ใช่
อืม
ย้อนไปสักสิบปีก่อนเนี่ยโห
โอ้ถ้าเจ็ดถ้าไปถ้าไปรอเจ็ดห้านี่รอขี้แตกเลยตัวเนี้ยนานมาก
ตายอีกนานเลยอะ เพราะมันไปมันก็ไปตามสเกลตามโครงสร้างของปลานะพี่นะ เพราะวันดีคืนดีมันยืดออกมาอีกนี่นะโอ้โหพี่เหมือนถูกหวยเลย
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ผมว่ามัน มันคงจะยากอ่ะ
ตัวนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานเลยใช่ไหมพี่
นานครับ
นานนะคงไม่ไม่ไปไหนนะพี่นะ
ไม่ไปไหนไม่ไปไหนที่ไปไหนล่ะ <laughs> ไม่แต่นั่นตลอดเลย
เอาไว้ก่อน ไม่ไม่ไอไปไหนนี่ไม่ได้หมายถึงว่าตายหรืออะไรคืออะไรนะไม่ไม่ขายไปก่อนหรือว่าแบ่งเพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้ไม่เนาะเอาไว้ก่อนเนาะ
อ๋อ ไม่ คือมันมี มันมี story อ่ะ
ครับ
ไม่อยาก
อืมผมว่าปล่อยก่อนดีกว่ามั้งพี่
มันจะโดดใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะบาดเจ็บ
ใช่โอเค
นะอ่าโอเค ไหนๆเอากะละมังมาแล้วอีกตัวไหม
เอาดาวรุ่งในนี้ก็ได้เฮีย
เอาดาวรุ่งก็ได้พี่ดาวรุ่ง
เอาในนี้กันในนี้ดีกว่า
พอดีปลาเมื่อกี้มันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ก็ปล่อยปล่อยนอนเขาออกไปก่อนนอน แล้วเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปอันนี้เป็นตัวเป็นตัวดาวรุ่งของพี่โอม
ดาวรุ่งเหรอถ้าดาวรุ่งตัวตัวนั้นไม่ได้ฮะดาวดาวรุ่งเอาตัวอื่น
เป็น ดาวรุ่งพี่เอาดาวรุ่งงัดขึ้นมาเลย มาดูมา
ด้วยเดี๋ยวดาวรุ่ง
อย่าพุ่งนะลูกเดี๋ยวนะพี่
อืม เอายาสลบไหมคะ
อันนี้รอรอแดงอยู่
ตอนซื้อมามันมีดำตรงนี้เม็ดหนึ่ง
อ๋อเก็บไป
ใช่ว่าเก็บไปนี่เก็บมา ห้าหกเดือนละเนี่ยรอตรงนี้ขึ้นมา
เฮ้ยพี่ปลาไม่มีตำหนินี่แล้วมันจะเป็นดาวรุ่งได้ไงเนี่ย
นี่ก็เนี่ยผมก็จะขายทิ้งแล้ว
เฮ้ยจริงเปล่าพี่สามหมื่นขายป่ะ
สองหมื่นห้าแล้วกันตาสูงเลย
อ่ะพูดเองนะเดี๋ยวผมโอนให้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ครับพอดีตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกงี้ มันมีชิมิชิมิรู้จักชิมิไหม ชิมิอ่ะขึ้นมาก็เลยเก็บออกไปนิดนึงมันก็เลยเห็นเป็นรอยหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ่า
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยทีแรกอะผมว่า
ใครพี่ใครใคร
กะไว้ว่า ใครครับใคร
ไม่ใครถาม
อ่าผมรู้อยู่แล้วมุกนี้
ไม่อ่ะต่อพี่ต่อต่อครับต่อ
ไม่คืองี้ไอไอตัวเนี้ยตอนแรกมันมีดำขึ้นมาไม่มี
ครับ
แล้วตอนนั้นอะ ผมว่าจะเอามาประกวดในงานยัง
อ๋อ
ต้นปีอะ
อ๋องานยัง ที พี เอ
ใช่ใช่
เออแล้วพอมันมีดำปุ๊บ ไม่ทันละพอ ไปป่าดำออกปุ๊บมันก็เป็นอย่างเงี้ยก็คือยาวเลยคราวนี้อดแล้ว
อื ม
ก็รอใหญ่อย่างเดียว
หกห้าหกห้าก็อดเลย
ครับ
ก็เนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังรอมอยู่
เป้าหมายพี่กะจะเล่นไซส์ไหน
ผมยังไม่รู้มันจะไปได้ถึงไซส์ไหนนะ
เอ้าทำไมมันจะไปไหนอะพี่
น่าจะ
ไม่รู้ไง
น่าจะรอใหญ่เลยอ่ะไม่รู้แปดสิบไปแปดสิบจะไหวอ่ะ
รอยใหญ่เลย
แปดห้าแต่ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่า
นั่นนั่นต้อง
ครับ
แต่ตอนนี้มันเป็นตัวเมียนะคะ
อ่
อ๋อ
ตอนนี้เป็นตัวเมีย
าตัวเมีย
ครับ พี่ชอบอะไรมันอะตัวเนี้ย
ตอนแรก ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วทำไมพี่ถึงซื้อมันมา
auction มา
auction มา
อ๋อเฮ้ยแต่ผมว่า
ตอนนั้นเห็นเขา auction กันอยาก auction บ้าง
อ๋อพี่แต่ผมว่ามันไม่เร็วเลยนะ
auction ซาไกมาค่ะ
แดงแดงมันหนามากใช่คุณผู้ชมแดงหนามากแดงหนาแล้วลึกมากปลาตัวเนี้ย
แดงมันดีนะ
อืม
เห็นก็ auction อยาก auction มั่ง
อยากอยาก auction มั่งไม่เคยมีปลา auction นะ
อารมณ์อยากเสียตังค์เหมือนคนอื่นเขาว่างั้นเถอะพี่ ดีนะคนเราอยู่เฉยๆก็อยากจะเสียตังค์นะคุณผู้ชม แต่ดีครับต้องบอกว่าถ้าใครหลายๆคนที่ไม่เคยหรือว่าเข้าใจว่าคุณภาพของแดงที่ดีเป็นยังไงปลาตัวเนี้ยบอกได้เลยนะค่อนข้างหนามันเงามากและดูดิเป็นปลาที่มีชั้นสีหนามากครับตัวเนี้ย
นี่ปลาซาไกนะคะ ปลาสกาย
ออกมาแพงไหมพี่ตอนนั้น
มันจำไม่ได้
ก็พอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ไม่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 ถึงขนาดแบบแพงแบบโอ้ยปลาแบบระดับที่ว่าใครๆก็อยากจะใส่ราคาอย่างนั้น
ไม่ไม่แพงมาก
เอาพอประมาณนะพี่นะ
ใช่ใช่เอาที่เรามีความสุขค่ะ
ครับ
ซื้อแค่ซื้อแค่นี้แล้วมีความสุข
ถ้าเราซื้อถ้าเราซื้อตอนนั้นที่มันเห็นใครเห็นแล้วก็สวยราคามันจะพุ่งไปสูงมาก
ปกติที่ชอบราคาไหน
ปลาใช่ไหม
ปลาพี่ปลาเนี่ยคิดนานเนี่ยพี่มีอะไรในใจหรือเปล่าพี่มีอะไรในใจหรือเปล่า
ถามว่าต้องปลาแบบราคาไม่แพงฮะ
อ่าประมาณนั้นนะฮะก็เมื่อกี้เป็นตัวที่เรียกเด็กปั้นเด็กปั้นของค่ายบ้านบ่อปลา นะครับก็ สองตัวดูกันไปแล้ว พี่ไหนๆก็มาบ่อนี้แล้วผมชอบบ่อนี้มากเลยอ่ะ เออผมนึกออกแล้วพี่ตักไอตัวไอตัวตีคู่ลูคี้กับไอตัวสามตอนให้ดูหน่อยได้ไหม
อ๋อ
จริงๆเราเราน่าจะให้พี่โอมไปไล่จับปลาเล็กให้เราดูมั่งเนาะเอาบ่อนู้นนะ ว่าคงจะสนุกน่าดู นะครับ
ตัวเล็ก
แล้วต้องตักตักคนเดียวด้วย ห้ามตักหลายคน
ตัวไหนตัวใหญ่เหรอ
ใช่ ตักคนเดียวด้วยแล้วตัวเล็กที่สุดในบ่อน่าจะสนุกดูแล้วน่าจะบันเทิง
ใจร้าย
อ่ามาแล้วนะครับ ไอตัวนี้คือตัวไหน จำที่เราคุยกันในห้องได้ไหมไอตัวที่ตัวเนี้ยจะเป็นเขาเรียกคู่แข่งกันตลอดการกับไอเจ้าสามตอนที่ตักขึ้นมาตัวแรกเลยจะว่าไปตอนนี้มันก็หุ่นเหินมันก็โอเคนี่พี่
แต่ตัวเนี้ยมันมัน
ก็ถือ
มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งตอนตอนมันตัวเล็กนะตอนมันไซส์ห้านะ
ฮะ
หุ่นมันจะแบบ ไม่น่าจะ ถ้าบอกว่าโตมาแล้วว่าเป็นอย่างเงี้ยไม่ไม่เชื่อหุ่นมันจะแบบ
คือมันผอมมากเลยเหรอพี่
ไม่หุ่นมันจะดูเหมือนปลาสั้นๆอ่ะปลาไม่ไม่ยาวอ่ะ
อ๋อ
แต่พอมันโตมาเป็นอย่างนี้ก็มันก็ไปของมันได้ผมก็ยังงงๆอยู่
ครับ อืม มันก็อาจจะเหมือนไอ้นี่นะพี่เหมือนเด็กอะ
ใช่ครับ
เล็กๆดูแบบไม่สูงว่าเอามาเจอกันอีกทีเอาเฮ้ยทำไมผมมันสูงจัง
เออดูดูกลายเป็นมันยืดกว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเมื่อกี้
อืม ผมดูแล้วก็เรียกอะไรพี่สเกลของ
มันน่าจะไปได้เยอะไอ้ตัวนั้น
อ่าความเป็นปลาใหญ่อ่ะ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้มันน่าจะไปได้
เออ
อืม
ไอ้นั่นมันออกข้างเยอะหน่อย
ผมว่าความความเขาเรียกความ สเกลของมันอ่ะคือต้องบอกงี้คุณผู้ชมสเกลปลาเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เราอาจจะเอาไว้คุยกันใน ในส่วนอื่นก็แล้วกันเนาะมันจะมีสเกลที่แบบมองแล้วรู้ว่าปลาตัวเนี้ยมันจะเริ่มเจริญเติบโตช้าแล้วก็คือเหมือนกับมันจะมี เขาเรียกอะไรจุดที่ที่มันควรจะไปได้อะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกโครงปลาที่แบบว่า มันสามารถที่จะโตและใหญ่และยาวไปได้อีกเรื่อยๆอะไรประมาณนี้อาจจะต้องเรียนรู้กับมันสักนิดนึง นะอย่างที่พี่โอมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่า อย่างปลาตัวเนี้ยเป็นปลาที่มีสเกลที่สวยเป็นปลาเอ่อเขาเรียกปลาโครงใหญ่ในอนาคตทีนี้ก็อยู่ใน ช่วงเวลาที่เราเลี้ยงแล้วก็ประคองเขาขึ้นไปนะพี่นะว่ามันจะไปได้แค่ไหน
น้ำมันเย็นโหมันเป็นฝ้าๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเก่าให้ดูว่าตอนที่ ตอนที่ผมซื้อมันมาตอนคลิปที่มันอยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ฮะ
มันไม่น่าจะโตเป็นหุ่นอย่างเงี้ย
อืมเอ๊ะพี่ผมได้ยินเสียงเพลงกันนะพี่เปิดไว้ทำอะไรฮะ
นี่ต้องถามคนนี้คนเปิด
เปิดไว้ทำอะไรพี่
เปิดให้เปิดให้ปลาฟังมั่งคนฟังมั่ง
อ๋อผมไม่เห็นคนเลยนะมีแต่ปลา นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับของบ้านบ่อปลาเปิดเพลงให้ปลาฟัง
เล่งสี
แต่ว่า น่าจะเป็นเพลงไทยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นเพลงไทยบรรเลงนะครับผมนึกว่าแบบว่าจะเป็นแบบเปิดแนวโมซาร์ทหรือว่าเป็นแบบของคินทาโร่ให้ฟัง <laughs> โอเคอ่ะเราปล่อยน้องดีกว่าเพราะว่าน้องอยู่ในถังนานเดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บ
ใช่ หมอนี่หมอใหญ่หนึ่งเลย บ่อใหญ่นะ บ่อใหญ่ปลาหลากหลาย
ปลาบ่อนี้หลายวาไรตี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวไหนรักสุดพี่ โชว่า
ชัวร์
ของที่ไหนครับเนี่ย
คาไก่
สกายสกายโกเบเลเอ่อ
อืม
คาไก่เลยแหละคาไก่เคนทาโร่นี่แหละ
สกายเออสกายโลพีแพนโดล่า
อ๋อเอ๊ะตัวนี้ผมคุ้นจังเลยอ่ะ
ตัวไหนครับ
เนี่ย
ตัวเนี้ยเหรอ แต่จริงๆอ่ะมันมีหน้าตาอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นรูป golden fox
ครับ
แล้วไอ้ pattern หัวอย่างเงี้ย มันมันมีหลาย
อ๋อมีหลายตัวอ๋อเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาก็ทำอะไรแปลกๆนะพี่นะพยายามสรรหาของมาขายให้ให้พวกเราเสียเงินกันน่าดู
หลายตัว
อ้วนดีมากเลยนะครับ ปลานี่ล่ำดีมากสุดๆเลยดูดูเจ้าของเลย ปลาเอาไปกินหมด <laughs> เจ้าของไม่ค่อยได้กินเอาไปลงกับอาหารปลาให้ปลากินหมด
มันก็อ้วนเป็นบางตัวนะบางตัวมันจะให้มันอ้วนมันก็ไม่อ้วน
นิดนึงพี่
เนี่ยไอ้ที่เนี่ยแม่งกินเก่งชิบหาย
ที่ที่ไหนเนี่ยพี่
ชิโนดะครับ
อ๋อ สวยเนาะ ยิ่งว่ายมาฝั่งนี้นี่แบบสวยเลยอะ
ดีนะดูดีนะ
ฮะ
มีแต่คนอยากได้ตัวเนี้ยก็เลยรักมันเยอะหน่อย
<laughs>
ใครมาก็พี่เอาตัวนี้พี่ตัวนี้
พี่แล้วบ่อนี้มีอะไรโชว์ผมบ้างเนี่ย
เอ่อ น้ำยังไม่ค่อยใสนะ คุณต้นชอบตัวไหนดีวะ
โอ้ดูยากมากเลยอะ
อ๋อ
อ๋อไอโอชิบะตัวนี้ป่ะที่พี่บอกผมอะ
ใช่ตัวเมียเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ เอ่อใช่
มีไข่ บอกเลยว่า condition ปลาอันนี้ condition ตัวเมีย อันนี้
อ๋อบ่อนี้
condition ตัวผู้
อ๋อบ่อนี้เอาไว้ condition ตัวเมีย
อันนั้นตัวเมียนี่ condition ตัวผู้
อ๋อบ่อนู้นคน อ๋อผมกำลังจะถามเลยว่าพี่ไม่ใช้ chiller เขาบ้างเหรอ
อ่า
หันไปสุดอ๋อ
ไอ้สิชั่วโมงนี้ไม่มี chiller ไม่สู้ไม่ได้
ยี่สิบ
คือปลาบางตัวเนี่ย ก็จะมองว่าเฮ้ยพี่ปลานี้พี่จะประกวดไปประกวดทำไมวะ
ครับ
บางตัวเนี่ยมันไม่ได้จะไว้ประกวด
ฮะ
เอามาไปกินเป็นเพื่อน
แต่มันเป็นตัวกินเป็นเพื่อน
อ๋อ
คือบางทีแบบเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยไอ้นี่ไม่กินไอ้นี่ไม่กินไอ้นี่ไม่กินนั่นไม่กินกันหมดเลยก็ต้องไปดูว่าอ๋อไอ้นี่แม่งกินเก่งอ่ะกูมาเป็นตัวนำ
ครับ อืมอืมอืม อืม แล้วปกติพี่ออกไปกินบ้างไหมช่วงนี้
ประมาณสองสามตัว น่ะกินกินกิน
ไม่หมายถึงไปกินข้าวกับครอบครัว
ได้ต้องกินต้องกินต้องกิน
ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆดีฮะพี่
มีอยู่เรื่อยๆจบรายการยังเนี่ย
อย่าง <laughs> อีกสักพักพี่โอบอกบ้านกูจะแตกแล้ว อ่านะครับคุณผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับเราต้องบอกว่า โหขอบพระคุณนะครับพี่โอมกับพี่พิกเป็นอย่างมากเลยที่ ให้เกียรตินะฮะให้เรานะฮะรายการตอชนตอได้เข้ามาทำการถ่ายทำนะครับมาดูปลาตักปลาให้เราชมกันนะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆเลยั
คร บ
นะครับแล้วสุดท้ายนี้อีกเช่นเดิมนะครับ เราขอฝากไว้ด้วยนะครับรายการตอชนตอกับแอดมินตอนะครับช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับรวมทั้งช่องทาง YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับเพื่อที่คุณจะไม่หลงหรือไม่พลาดในการติดตามรายการของเรานะครับเทปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันตอนต่อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผู้ใหญ่ใจดีจากหลายๆแบรนด์หลายๆค่ายที่คอยสนับสนุนรายการของเรานะครับและผมอยากจะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับดูแลปลาของท่านให้ดีเพราะวันนี้จะดีกว่าเมื่อวานครับ